ก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับช่อง KP Review เช่นเคยนะครับ ในวันนี้จะมาสอนการใช้ Skill พื้นฐานนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เป็น Skill ที่ว่าสามารถใช้ได้งานได้ง่ายนะครับ ในส่วนตัวที่เราจะทดลองใช้นะครับ ก็จะเป็นเจาฟิลิกนะครับ ก่อนรับชมก็รบกวน Subscribe กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วน Skill นะครับที่มือใหม่ควรทราบนะครับ เป็น Skill basic พื้นฐานนะครับอย่างเช่นลากบอลนะครับ crossover ตีเนียน ลูกไขว้เตะ เปลี่ยนทิศทาง ท่า Zidane turn พวกนี้นะครับ เป็นท่าที่มือใหม่ควรจะทราบไว้นะครับ เพราะว่ามีประโยชน์มากนะครับในการเล่นที่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปเจอคู่ต่อสู้ตัวตัวครับ สามารถโยกหลบเพื่อเข้าไปทำประตูได้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ คือการเล่น Skill นะครับไม่ยากนะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ยาก คือเราต้องรู้จังหวะนะครับ ช่องว่างนะครับ ระหว่างผู้เล่นของเรากับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับ ที่เข้ามานะครับ โดยที่ว่าจะมีช่องประมาณ 9 ถึง 2 ก้าวเนี่ยครับ แล้วเรากดลากลงนะครับ หรือกดใช้ Skill ต่างๆนะครับ เพื่อที่ว่าจะไม่ติดคู่ต่อสู้นะครับ เป็นช่องว่างที่พอเหมาะนะครับ ที่จะใช้ Skill นะครับ ครับในส่วนนี้จะเป็น Skill ตีเนียนนะครับนี่ครับเรามีช่องว่าง 1 ถึง 2 ก้าวเพื่อจะหลุดเข้าไปยิงนะครับ อันนี้จะเป็นลูกไขว้เตะครับ มีช่องว่าง 1 ถึง 2 ก้าวเหมือนกันนะครับ ที่ว่าเราจะหลุดเข้าไปยิง ครับในส่วนนี้จะเป็นส่วน Skill เฉพาะตัวของเจาฟิลิกนะครับ เป็นท่าตวัดหลอกนะครับ คือเราวาดมือเป็นรูปตัว N นะครับ Skill ตัวนี้สำคัญมากนะครับ ในการที่ว่าเราหลุดเดี่ยวเข้าไปนะครับ เป็น Skill เฉพาะตัวโอกาสที่ว่าจะติด Skill นะครับ มีสูงมากแล้วโอกาสที่ว่าเราจะเลี้ยงผ่านได้นะครับ มีสูงมากนะครับทำมือเป็นรูปตัว N นะครับ เราวาดที่หน้าจอเราครับเป็นรูปตัว N แต่ว่า Skill นี้จะไม่ได้มีทุกตัวนะครับ อันนี้เป็น Zidane turn นะครับ เราทำมือนะครับวนที่หน้าจอนะครับ เป็นวนซ้ายหรือวนขวาก็ได้นะครับ จะเป็นท่าหมุนตัวนะครับของ Zidane turn ท่านี้ก็ใช้หลบกองหลังได้ดีนะครับ จังหวะที่ว่ากองหลังเขาเข้าพรวดนะครับ เราสามารถที่จะวนมือแล้วก็ใช้ Skill หลบไปได้นะครับ